วันนี้เวลา 13:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ นายจิรายุ อิศรางกูร ณ อยุธยา องคมนตรี เป็นผู้แทนพระองค์ ไปในพิธีพระราชทานเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ประกาศนียบัตร และเงินช่วยเหลือ แก่ครูอาวุโส ประจำปี 2565 ถึง 2566 ณ ศาลาดุสิดาลัย สวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต โดยในปี 2565 ถึง 2566 มีครูอาวุโสได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ ประกาศนียบัตร และเงินช่วยเหลือจำนวน 60 คน และได้รับเครื่องหมายเชิดชูเกียรติ และประกาศนียบัตรจำนวน 9,804 คน โอกาสนี้องคมนตรีผู้แทนพระองค์ได้ให้โอวาทความสำคัญตอนหนึ่งว่า ครูคือผู้มีบทบาทหน้าที่สำคัญในการวางรากฐานความเจริญให้แก่พลเมืองของชาติ ผู้เป็นครูแท้ย่อมตระหนักถึงภาระหน้าที่ดังกล่าว และพร้อมที่จะอุทิศตนปฏิบัติงานด้วยความทุ่มเทเสียสละ เพื่อบ่มเพาะศิษย์ให้เติบโตขึ้นเป็นทรัพยากรบุคคลที่มีคุณภาพ ทั้งในด้านสติปัญญาความคิดและคุณธรรมความประพฤติ ท่านทั้งหลายในที่นี้ คือครูผู้มีผลงานเป็นที่ประจักษ์ว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาได้ปฏิบัติหน้าที่ของครูบรรลุตามเป้าหมายอันทรงคุณค่าของวิชาชีพ สมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับเกียรติและการยกย่อง หวังว่าทุกท่านจะภาคภูมิใจในตนเองอย่างเต็มที่ และยึดมั่นในคุณงามความดี ประพฤติตนเป็นแบบอย่างให้แก่ครูรุ่นหลัง นับเป็นแรงบันดาลใจให้แก่ศิษย์ผู้จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาชาติบ้านเมืองของเราให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป